ในช่วงแรกครับที่ขอเชิญคุณผู้ชมได้ติดตามรับชมสารคดีเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ชุดอนาราชลมเย็นมื้อนี้เสนอตอนสืบสาน รักษาต่อยอด ราชาพระเมตตาแห่งแผ่นดินครับ
สืบสาน รักษา ต่อยอด ราชาพระเมตตาแห่งแผ่นดิน ราชาผู้ทรงพระเมตตาสู่ประชาราษฎร์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงห่วงใยความเป็นอยู่ของราษฎร โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความเดือดร้อนที่เกิดจากภัยธรรมชาติ เช่น ภัยแล้ง พายุ น้ำท่วม จึงได้พระราชทานพระราชดำริการพัฒนาต่างๆ มาอย่างต่อเนื่อง เช่น การพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรและอุปโภคบริโภค การพัฒนาอาชีพเพื่อสร้างรายได้ การฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นต้น จึงเป็นที่ประจักษ์ถึงความตั้งพระราชหฤทัยที่จะสืบสาน รักษา ต่อยอด คุณค่างาน ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรเพื่อนำพาประเทศไปสู่ความอยู่ดีมีสุขอย่างยั่งยืน